หลังการสวรรคตของจักรพรรดิกวงซี่และพระนางซูสีไทเฮา จักรพรรดิที่ครองราชย์พระองค์ต่อมาคือองค์ชายผู่อี พระโอรสในองค์ชายไจ้เฟิง กับพระชายาเอกโย่หลานจากสกุลกัวเอ๋อเจีย ขณะองค์ชายผู่อีขึ้นครองราชย์มีพระชนมพรรษาเพียง2 พรรษา ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่าเซวียนท่ง โดยมีองค์ชายไจ้เฟิงพระบิดาเป็นผู้สำเร็จราชการ องค์ชายผู่อีได้รับการอภิบาลจากพระนางหลงยู่ฮองไทเฮา ในปีที่3ของการครองราชย์ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1912 ราชวงศ์ชิงถูกหยวนซื่อข่ายทำการปฏิวัติยึดอำนาจ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปีเดียวกัน พระนางหลงยู่ฮองไทเฮาลงนามพระราชโองการสละราชสมบัติ แทนจักรพรรดิปูยี จักรพรรดิพระองค์สุดท้ายและราชวงศ์สุดท้ายของจีน จักรพรรดิปูยียังคงได้รับการถวายพระเกียรติดังเดิม และยังคงพำนักอยู่ในพระราชวังต้องห้ามได้ต่อไป วันที่ 1 กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ 1917 จางซิ่น อดีตขุนนางในราชสำนัก ที่หวังจะฟื้นฟูราชวงศ์ชิง ได้ทำการรัฐประหารยึดเมืองปักกิ่ง และทูลเชิญจักรพรรดิปูยีให้กลับขึ้นครองราชย์อีกครั้ง หลังจากนั้นอีกเพียง 12 วัน จักรพรรดิปูยีก็ต้องสละอำนาจเป็นครั้งที่สอง เมื่อแผนการฟื้นฟูราชวงศ์ชิงของจางซิ่นล้มเหลว ในปีคริสต์ศักราชที่ 1922 จักรพรรดิปูยีพระชนมพรรษา 16 พรรษา อภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลกัวปู้หลัว และสตรีจากสกุลเอ๋อเออเต๋อเชอร์ หวันหลงจากสกุลกัวปู้หลัว ได้รับสถาปนาเป็นฮองเฮา หวนซิ่วจากสกุลเอ๋อเออเต๋อเชอร์ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีซูเฟย ชีวิตในวังหลังของพระนางหวันหลงฮองเฮา และพระมเหสีซูเฟย ดำเนินไปเป็นเวลา2 ปี จนกระทั่งวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราชที่ 1924 เกิดการรัฐประหารขึ้นในกรุงปักกิ่ง นำโดยนายทหารนามเฝิงยู่เสียง เฝิงยู่เสียงส่งกองกำลังไปยังพระราชวังต้องห้ามทันที จักรพรรดิปูยีและเชื้อพระวงศ์ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้าม ไม่ได้รับการถวายพระเกียรติดังเดิม กลายเป็นสามัญชน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1925 จักรพรรดิปูยีพร้อมด้วยพระนางหวันหลงฮองเฮา พระมเหสีซูเฟยและข้าราชสำนัก ย้ายออกจากปักกิ่ง แล้วไปประทับที่เมืองเทียนจิน เมื่อถูกขับออกจากวังหลวง ย้ายไปใช้ชีวิตในเมืองเทียนจิน แนวคิดและนิสัยใจคอที่ต่างกันของสองภรรยาทำให้จักรพรรดิปูยีหันไปหาพระนางหวานหลงมากกว่า พระองค์เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ชอบออกงานสังคม และมักพาพระนางหวานหลงไปด้วยทุกที่ ใครๆในเทียนจินต่างก็รู้จักพระนางหวานหลงในฐานะภรรยาของอดีตจักรพรรดิ ในขณะที่พระมเหสีอย่างหวนซิ่วมีชีวิตเดียวดายอยู่ในบ้านตามลำพัง การเป็นภรรยาคนที่สองไม่ได้รับการยอมรับในสังคมปัจจุบันอีกต่อไป ในปีคริสต์ศักราชที่ 1931 พระมเหสีซูเฟยหรือหวนซิ่วตัดสินใจฟ้องหย่าจักรพรรดิปูยี เป็นพระมเหสีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ฟ้องหย่ากับฮ่องเต้ ช่วงเวลาที่อยู่ในเทียนจิน มีอดีตข้าราชสำนักชิงและคนญี่ปุ่น ได้มาพูดเกลี้ยกล่อมให้จักรพรรดิปูยี รับข้อเสนอของญี่ปุ่น พระองค์ติดต่อกับญี่ปุ่นอย่างลับๆ ญี่ปุ่นยื่นข้อเสนอว่าจะแยกดินแดนแมนจูเรียออกจากจีน และสถาปนาให้พระองค์ได้กลับขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิอีกครั้ง เพื่อหวังจะฟื้นฟูราชวงศ์ชิง จักรพรรดิปูยีตัดสินใจรับข้อเสนอ เมื่อรัฐบาลจีนทราบเรื่องจึงส่งกำลังไปจับกุมแต่จักรพรรดิปูยีหลบหนีไปแมนจูเรียแล้ว พระองค์ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขายชาติ พระนางหวานหลงซึ่งยังคงอยู่ในเทียนจิน จำใจต้องเดินทางไปแมนจูเรีย โดยการช่วยเหลือของญี่ปุ่น ในเดือนมีนาคม คริสต์ศักราชที่ 1932 กองทัพญี่ปุ่นยึดครองดินแดนแมนจูเรีย พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนได้ ญี่ปุ่นก็ประกาศตั้งแมนจูกัว หรือประเทศแมนจู มีเมืองหลวงชื่อซินจิง แต่งตั้งให้จักรพรรดิปูยีเป็นประมุขแห่งรัฐ อีก2 ปีต่อมาจึงสถาปนาจักรพรรดิปูยีขึ้นเป็นจักรพรรดิ ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าคังเต๋อ ประเทศแมนจูจึงได้เปลี่ยนเป็นจักรวรรดิแมนจู พระองค์กลายเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดของญี่ปุ่น ไม่มีพระราชอำนาจใดๆ อำนาจการปกครองที่แท้จริง อยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่น พระนางหวานหลงทรงประทับที่เมืองหลวงใหม่ซินจิง ซึ่งปัจจุบันคือเมืองฉางชุน มณฑลจีหลิน ทั้งสองพระองค์ถูกควบคุมตัว และต้องปฏิบัติตามคำสั่งของญี่ปุ่นอย่างเคร่งครัด สิ่งที่ญี่ปุ่นเสนอกับสิ่งที่จักรพรรดิปูยีใฝ่ฝัน ที่จะคืนความยิ่งใหญ่ให้แก่ราชวงศ์ชิง กลับตรงกันข้าม เมื่ออยู่ในการควบคุมของญี่ปุ่น พระองค์ก็ไม่อาจถอยหลังกลับได้ ชีวิตของพระนางหวานหลงหลังออกจากวัง ระหว่างที่ทรงประทับอยู่ในเทียนจิน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิต การที่สองพระองค์จะมีความสัมพันธ์อันดีไม่ใช่เรื่องแปลก จักรพรรดิปูยีทรงดีกับพระนางหวานหลงไม่น้อย แต่เป็นเรื่องน่าเศร้า นับตั้งแต่จักรพรรดิปูยีตัดสินพระทัยร่วมมือกับญี่ปุ่น เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ชิง ชีวิตของพระนางก็เปลี่ยนไป จักรพรรดิปูยีทรงเย็นชาต่อพระนาง ความเครียดและความว้าเหว่ทำให้พระนางหวานหลงติดฝิ่นอย่างหนัก การติดฝิ่นทำให้สุขภาพกายและจิตใจของพระนางย่ำแย่ ในปีคริสต์ศักราชที่ 1940 จักรพรรดิปูยีเดินทางไปยังญี่ปุ่น พระนางหวานหลงต้องใช้ชีวิตตามลำพังที่ฉางชุน และนั้นทำให้เรื่องราวของพระนางหวานหลง ถูกเล่าขานผ่านผู้คนมากมาย กล่าวถึงพระนางอย่างเสียหาย เรื่องร้ายแรงที่สุด คงเป็นเรื่องที่กล่าวหาว่าพระนางผิดศีลธรรม ทำเรื่องไม่งาม คือคบชู้ และมีบุตรหนึ่งคน ซึ่งผู้เล่าเรื่องนี้ก็คือพระสวามีของพระนางเอง ขณะเดียวกันกัวปู้หลัวรุ่นฉี พระอนุชาแท้ๆของพระนาง ยืนยันว่าพี่สาวของตน ไม่มีวันทำเรื่องที่ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติเด็ดขาด นางข้าหลวงต้นห้อง ได้ออกมาเขียนบทความเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของพระนางหวานหลง ว่าพระนางหวานหลง โปรดให้คนมานอนเป็นเพื่อนพระองค์ เวลาบรรทมจะโปรดให้ขันทีและนางข้าหลวง ปูฟูกนอนรอบๆพระแท่นบรรทม นิสัยเช่นนี้เป็นมาตั้งแต่ประทับในเทียนจิน จนกระทั่งมาประทับในพระราชวังที่เมืองฉางชุน ดังนั้นที่มีการกล่าวหาว่าพระนางแอบคบชู้ ตอนที่ประทับอยู่ในพระราชวังเมืองฉางชุนนั้นไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ เรื่องราวเช่นนี้จะรอดหูรอดตาคนที่อยู่ทั้งในห้องบรรทม และนอกห้องบรรทมนับสิบคนไปได้อย่างไร สำหรับนางข้าหลวงต้นห้อง พระนางหวานหลงเป็นสตรีที่มีเมตตาต่อทุกคน ได้รับการอบรมมาดี มีนิสัยอ่อนโยน ยอมรับในโชคชะตาของตน ถึงแม้จะดำรงพระยศเป็นถึงฮองเฮา แต่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับฮ่องเต้น้อยมาก ปกติแล้วพระนางเพียงเข้าถวายพระพรฮ่องเต้ ตามกำหนดเวลาเท่านั้น โดยไปถวายพระพรพร้อมกับพระมเหสี ทุกคนใช้ชีวิตราวกับเป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียนกัน ชีวิตในราชสำนัก เต็มไปด้วยพิธีการและกฎระเบียบ ไม่อาจพบความอบอุ่นของครอบครัวแบบพ่อแม่ลูกได้ ทั้งหมดเป็นคำเล่าขานของนางข้าหลวงต้นห้อง เมื่อจักรพรรดิปูยีโปรดปรานพระสนมคนใหม่ เสียงกุ้ยเหรินฐานยู่หลิง ทำให้อาการประชวรของพระนางหวานหลงยิ่งทรุดหนัก วันๆเอาแต่สูบฝิ่นไม่หยุด ในปีคริสต์ศักราชที่ 1942 พระสนมฐานยู่หลิงสิ้นพระชน มีเสียงล่ำลือกันว่าพระสนมถูกญี่ปุ่นลอบวางยาพิษ เพื่อต้องการให้จักรพรรดิปูยี มีนางในเป็นชาวญี่ปุ่น และสืบทายาทสายเลือดญี่ปุ่นในราชวงศ์ เพราะหลังจากพระสนมป่วยเพียง1วัน พระสนมก็ได้รับการรักษาอาการป่วยจากแพทย์ทหารญี่ปุ่น หลังจากรักษาได้เพียงวันเดียว พระสนมก็สิ้นพระชน จักรพรรดิปูยีทรงเสียพระทัยมาก ภายหลังทรงสถาปนาให้เป็นพระอัครมเหสีหมิงเซียนหวงกุ้ยเฟย หลังฐานยู่หลิงเสียชีวิตได้ไม่นาน ญี่ปุ่นก็เตรียมให้จักรพรรดิปูยีอภิเษกสมรสกับสตรีญี่ปุ่น เหล่าขุนนางในราชสำนักเห็นดังนั้น จึงรีบหานางในมาถวาย เพื่อไม่ให้เป็นไปตามแผนการของญี่ปุ่น ส่วนพระนางหว่านหลงติดฝิ่นหนักจนสติเลอะเลือน สุดท้ายก็มีอาการเสียพระสติ ตอนที่พระนางป่วย แพทย์ได้ถวายโอสถให้พระนางทุกวัน แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ในเวลานั้นจักรพรรดิปูยีเองก็ทรงระทมทุกข์เช่นกัน พระองค์คงเสียดายที่เชื่อคำพูดของคนญี่ปุ่น ไม่เช่นนั้นพระองค์ก็คงยังเป็นอดีตฮ่องเต้ และใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์ที่เมืองเทียนจินอย่างสุขสบาย ในปีคริสต์ศักราชที่ 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม กองทัพโซเวียตบุกเข้ายึดครองแมนจูกัว จักรพรรดิปูยีต้องสละราชบัลลังก์อีกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่จักรพรรดิปูยีพบพระนางหว่านหลง คือที่แมนจูกัว ในเดือนสิงหาคม คริสต์ศักราชที่ 1945 จักรพรรดิปูยีพยายามหลบหนีไปยังประเทศญี่ปุ่น แต่ก็ถูกทหารโซเวียตจับกุมไว้ได้ขณะที่พระองค์กำลังขึ้นเครื่องบินลี้ภัยไปยังประเทศญี่ปุ่น จักรพรรดิปูยีเลือกเฉพาะองค์ชายผู่เจีย ผู้เป็นพระอนุชาแท้ๆของพระองค์ รวมถึงพระนัดดาและน้องชายของพระนางหว่านหลง แต่ไม่มีพระนางหว่านหลง พระองค์ทิ้งพระนางหว่านหลงไว้ข้างหลัง ทำให้หลายคนสงสัยว่าเพราะเหตุใดพระองค์จึงไม่พาพระนางหว่านหลงลี้ภัยไปด้วย บางก็ว่าเพราะความเห็นแก่ตัวของพระองค์ ทรงเลือกเฉพาะคนที่สำคัญกับอาณาจักรใหม่ของพระองค์เท่านั้นบางก็ว่าพระองค์คิดว่าพระนางหว่านหลงหนีไปทางรถไฟจะปลอดภัยกว่า เพราะการหลบหนีในครั้งนั้น พระชายาขององค์ชายผู่เจียก็ไม่ได้ร่วมขึ้นเครื่องไปด้วย และฝ่ายตรงข้ามน่าจะเมตตาสตรีมากกว่าบุรุษ แต่สุดท้ายแผนการหลบหนีของจักรพรรดิปูยีก็ล้มเหลว พระองค์ถูกพาไปยังโซเวียตและกักตัวไว้ที่นั่น จักรพรรดินีหว่านหลงและองค์หญิงฮิโรซางะ พระชายาในองค์ชายผู่เจีย พยายามหลบหนีไปยังประเทศเกาหลี แต่ไม่สำเร็จพระนางถูกจับกุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน กลายเป็นนักโทษถูกคุมขัง ในวันที่ 20 มิถุนายน คริสต์ศักราชที่ 1946 จักรพรรดินีหว่านหลงเสด็จสวรรคตภายในห้องคุมขัง เพราะอาการข้างเคียงจากทรงพยายามเลิกฝิ่น พระนางสวรรคตอย่างเดียวดาย โดยไม่ได้รับการเหลียวแลแม้จะอยู่ในอาการประชวร ขณะพระชนมพรรษาเพียง 39 พรรษา ในระหว่างที่ถูกคุมขัง ทรงเพ้อถึงวันคืนในอดีต เมื่อครั้งเป็นฮองเฮาอยู่ในพระราชวังต้องห้าม พระศพถูกเผาในสุสานของที่คุมขัง โดยไม่ปรากฏสถานที่ฝังพระบรมอัฐิ ในเดือนสิงหาคมปีคริสต์ศักราชที่ 1950 โซเวียตส่งตัวจักรพรรดิปูยีในฐานะอาชญากรสงคราม กลับไปยังประเทศจีน ภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์ จักรพรรดิปูยีถูกคุมขังในค่ายปรับทัศนคติของมณฑลเหลียวหนิง ทรงทราบข่าวการเสียชีวิตของพระนางหว่านหลงในอีก 3 ปีต่อมา ในปีคริสต์ศักราชที่ 1959 จักรพรรดิปูยีได้รับการปล่อยตัว และออกมาใช้ชีวิตแบบสามัญชน เสด็จสวรรคตในปีคริสต์ศักราชที่ 1967 ขณะพระชนมพรรษา 60 พรรษา